ฟ้าสายสีแดงที่นี่นะฮะ แล้วข้างๆก็จะมีห้างไอทีสแควร์ด้วยนะฮะทุกคน
สถานีต่อไป หลักสี่ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงได้ที่สถานีนี้ Next station หลักสี่
บางทีนะครับ พอ เรานั่ง
Interchange with Red Line Commuter Train.
รถไฟฟ้าสายสีชมพู มาถึงจุดนี้นะฮะ เราก็จะเห็นรถไฟทางไกลนะฮะ ที่มาวิ่งร่วมกับรถไฟฟ้าสายสีแดงที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวรถก็จะลดระดับลงนะฮะ ก็เป็นสถานีที่อยู่ติดกับระดับดินเลยก็ว่าได้นะสำหรับสถานีหลักสี่นะฮะ
หลักสี่
ก็เป็นสถานีที่บอกเลยว่าเงียบมากๆนะฮะ ก็สำหรับสถานีนี้นะฮะชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารนะฮะก็จะเป็นชั้นที่อยู่ระดับดินนะสำหรับสถานีหลักสี่นะฮะ เป็นชั้นระดับดินนะครับ ถึงแล้วครับสถานีหลักสี่นะฮะผมว่าก็คล้ายๆกับสถานีบางซ่อนนะฮะของรถไฟฟ้าสายสีแดงนะฮะที่ชั้นจำหน่ายตั๋วนะฮะจะอยู่ ชั้นที่ติดกับระดับดินนะฮะ ผมว่าสถานีนี้เหมือนสถานีบางซ่อนของสายสีแดงเนาะที่ชั้นจำหน่ายตั๋วอยู่ ระดับดินนะ